ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาสอนเพิ่มยอดรีในทวิตกันนะคะ มาทำยังไง มาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเปิดแท็บขึ้นมาใหม่นะคะ และพิมพ์คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ค่ะ แล้วก็คลิกเข้าไปที่เว็บเว็บแรกได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถเข้าสู่ระบบได้เลยนะคะ และใครที่ยังไม่เคยสมัครเป็นสมาชิก ก็สามารถคลิกตรงนี้เพื่อที่จะเข้าไปสมัครสมาชิกก่อนนะคะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยค่ะ กรอกข้อมูลตามนี้เลย ชื่อผู้ใช้ อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างสองช่องนี้ด้วยนะคะ สามารถใส่ข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะคะ หรือกดสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถกดกดได้ตรงนี้เลยนะคะ เนื่องจากเราเป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ เราก็จะกลับออกไปแล้วกดเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเจอกับหน้าตาของเว็บไซต์แบบนี้ เราก็จะมาที่ทวิตค่ะ แล้วก็เลือกหมวดหมู่นะคะ ค่ะ แล้วก็มาเลือกบริการค่ะ สามารถเลือกบริการที่เราต้องการได้เลยนะคะ ค่ะ จากนั้นค่ะ กลับไปที่ทวิตของเรานะคะ ไปที่โพสต์ของเราค่ะ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ข้างบน นำมาใส่แถบข้างล่างลิงก์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ปริมาณที่เราต้องการเลยนะคะ วันนี้ก็ได้ใส่หนึ่งร้อยค่ะข้างล่างก็จะเป็นเวลาเฉลี่ยแล้วก็ค่าบริการทั้งหมดนะคะ แล้วก็สามารถคลิกสั่งซื้อตรงนี้ได้เลยค่ะ ถ้าขึ้นสีเขียวแบบนี้แสดงว่าเราทำการ ขออภัยค่ะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือจำนวนเงินไม่พอ ก็สามารถเติมเงินตามขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ มาที่เติมเงินนะคะ ช่องทางการเติมเงินก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ช่องทางด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกก็คือการสแกน คิว อาร์ Code ได้ทุกธนาคารเลยนะคะ เติมขั้นต่ำหนึ่งบาทขึ้นไปสูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้งนะคะ เติมเมื่อเติมเงิน หนึ่งพัน บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ แล้วก็ใส่จำนวนเงินตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็กดเติมเงินนะคะ ค่ะสามารถ ขออภัยค่ะ สามารถสแกนตรงนี้จ่ายเงินได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นการโอนเงินแบบแนบสลิปนะคะ สามารถคัดลอกบัญชีตรงนี้แล้วก็นำไปดำเนินการในธนาคารได้เลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็นำสลิปมาใส่ข้างล่างแล้วกดยืนยันตรงนี้เลยนะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นแอป อั่งเปา Wallet ค่ะ สามารถดำเนินเรื่องในแอป อั่งเปา Wallet เสร็จแล้วนะคะ คัดลอกลิงก์ค่ะ แล้วก็นำมาใส่วางตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันตรงนี้ได้เลยนะคะ อันสุดท้ายค่ะก็จะเป็นคริปโตนะคะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศค่ะ ก็อ่านคำแนะนำตรงนี้และทำดำเนินการตามนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะมาดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นออเดอร์ของเรานะคะ ที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อกี้ทางด้านขวามือของตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นสถานะ ก็ตอนนี้ก็กำลังรอเดินดำเนินการอยู่นะคะ สำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้และมีปัญหาเล็กน้อยอาจจะเป็นเรื่องออเดอร์ของเราที่ล่าช้าหรือยังไง ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ทางสองช่องทางนี้เลยนะคะ ช่องทางแรกค่ะก็จะเป็นตั๋วช่วยเหลือนะคะ ช่องทางที่สองค่ะก็จะเป็นแอดไลน์ค่ะ สามารถคลิกเข้าไปที่ไลน์ตรงนี้ได้เลย หรือว่าพิมพ์คำว่า แอท เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ก็ได้ค่ะ ค่ะ ตั๋วช่วยเหลือก็จะอยู่ทางด้านตรงนี้นะคะ สามารถกรอกข้อความลงไปแล้วกดส่งตั๋วตรงนี้ได้เลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ สามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วส่งให้เพื่อนของเราได้เลยนะคะ หากเพื่อนของเราสนใจและได้กิขออภัยค่ะ และได้กดเข้ามาใช้บริการ ก็เราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เว็บไซต์นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้บนมือถือแล้วนะคะ สามารถคลิกดาวน์โหลดตรงนี้เลย หรือว่าเข้า Google Play หรือ App Store นะคะ แล้วพิมพ์คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ดอท คอม ได้เลยนะคะ อ่ะ เราจะกลับไปดูกันค่ะว่าตอนนี้ยอดรีของเราขึ้นหรือยังนะคะ ขอรีหน้าจอก่อนนะคะ หนึ่งรอบค่ะ ตอนนี้ยอดรีของเราก็ได้ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกินก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นการแถมของทางเว็บไซต์ค่ะ ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช นะคะ เป็นเว็บที่ดีมากๆเลยค่ะ ลองเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษาดูได้นะคะ สำหรับใครที่สนใจเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิป สำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ